ไม่ใช่เหงื่อนะคะ มันคือไฮไลท์ ไม่ใช่เหงื่อนะคะ มันคือไฮไลท์ โอ้ยเรียกคุณแบบคุณร้อน ยังไม่ถึงบ้านหรอเธอ ยังหนูไปกินข้าวมากับพี่โยกับแพนเค้ก Hello Miss Miss Hello Miss Miss เที่ยวดึก คือเอาอะไรมาเที่ยวก่อน หนูเพิ่งไปขึ้น theater มาทุกคน ไม่ได้ไปดูแล้วนะ ตัวว่าตัวเล็กจริงไหมแล้วเดินชนกำแพงด้วย ใช่ เดินชนกำแพง วันนี้แฟนคลับเดินชนกำแพงเต็มเลยทุกคนตอนบ๊ายบายอะ ดุดันไม่เกรงใจใคร โอ้ทุกคนเจ้าของเสียงอะดุดันไม่เกรงใจใคร พี่คนนั้นเขามาแบบลง story ใน TikTok เลยทุกคน จะบอกว่าหนูอายมากแบบ <laughs> แต่ว่าก็ขอบคุณนะคะ ที่แบบพี่เขาแบบ มาลงให้ แล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบ คือพี่เขาน่ารักนะ แล้วก็แบบมีความสามารถในการพากย์มาก คือหนูอะอยากรู้มากว่าเสียงปกติของพี่เขาเป็นไงอะเราแบบว่า แบบหนูอะพูดถึงเขาบ่อยมากนะ แบบ แบบวันก่อนหนูกับพี่ป๊อปก็เพิ่งคุยกันไปเองแบบอุ้ยเขาแบบพากย์เสียงเก่งมากอะไรเงี้ยแบบเสียงเขาดูแบบแข็งแกร่งแต่นุ่มนวลอะเข้าใจไหม เข้าใจไหมทุกคน มือโดนอะไรครับ อุ้ยเห็นได้เหรอ อันนี้นะคะ ไมค์กระแทกนะคะทุกคน เพลง Theater no Megami นะคะ กระแทกตอนรอบบ่าย แล้วก็มีอันนี้นะคะ ตกเวทีตอนตอนซ้อมนะคะ เอ้ยไม่ใช่ อันไหนอะ หาก่อนนะ เอ้า อยู่ไหนอะหายไปแล้วอะ อ๋อ อันนี้ค่ะ อันนี้มันอาจจะไม่เห็นแต่ว่าอันนี้เจ็บมาก มันแสบอะทุกคน แต่มันไม่เห็นอะมันมันอยู่ในเงาอะ เดี๋ยวหนูกลับกล้องก่อน นี่ อันนี้ตกเวทีนะคะ ความจริงมันมีแผลแผลตรงขาด้วย แต่ว่า ดูแค่ตรงนี้แล้วกัน หนูอยู่บนรถค่ะ ไม่ได้อยู่ในห้อง เวที ก็คือหนูกำลังจะขึ้นล็อกเกอร์อะทุกคน แล้วเหมือนแบบว่ารีบเกิน แบบมันหล่นอะก็เลยแบบตกเวที แต่ว่าตกตอนซ้อมนะคะ ไม่ได้ตกตอน ไม่ได้ตกตอน เอออะไรนะ ไม่ได้ตกตอนวันจริงอะทุกคน ใช่ พี่ขอเรียกน้องโมนี่ว่าน้องหนูนะ ได้ แล้วแต่ทุกคนเลย เป็นไงบ้างเย็นไฟครั้งแรก ขอบคุณนะคะที่โยนคำถามมา ก็คือทุกคนหนูจะบอกว่า คือหนูว่ารู้ว่าต้องได้ขึ้นวันอังคารใช่ปะ แล้ววันมันคือวันอังคารของอาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งวันอังคารของอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ คือหนูว่าจะต้องเปลี่ยนตำแหน่ง บี ที คือตอนแรกอะหนูเต้น ตำแหน่งที่หนูเต้นเป็นใน บี ที คือพี่แพนด้า พี่ปัน พี่แพนด้า พี่ปัน พี่เคส พี่จิ๊บ แล้วก็ ใครคนนึงนะ เออแพนด้าพี่ปัน พี่เคส พี่จิ๊บ พี่เชอร์ใช่พี่เชอร์ณตอนนั้นหนูเต้นเป็นแค่นั้นใช่ปะทุกคนแล้ววันนั้นอ่ะหนูจะต้องเปลี่ยนเป็นพี่เนยซึ่งมันก็คือตำแหน่งที่หกของหนูใช่ปะซึ่งหนูยังไม่เคยเต้นใช่ปะทุกคนแล้ววันอังคารตอนช่วงนั้นอ่ะหนูก็คือซ้อม บี ที อยู่เพราะว่าต้องเปลี่ยนตำแหน่งใช่ปะแล้วแบบว่าก็คือ stage บี ที อ่ะทุกคนหนูได้เวลาตั้งแต่อังคารถึงพฤหัสก็คืออังคารพุธพฤหัสก็คือสามวันเปลี่ยน blocking บี ที ในการเปลี่ยนจากห้าหกตำแหน่งเดิมอ่ะมาเป็นตำแหน่งพี่เนยใช่ป่ะทุกคนก็ขึ้นไปวันศุกร์แล้วพอวันศุกร์วันศุกร์เสร็จก็แบบเสร็จดึกใช่ป่ะเพราะว่าเทียมันเริ่มทุ่มหนึ่งอะทุกคนแล้วก็คือพอเสร็จดึกปุ๊บหนูก็ตื่นไปไปกองต่อทุกคนเพราะว่า เอ้ยพูดได้ไหมว่าเปิดกล้องแล้วอะเอ้ยแต่ว่าก็มีคนพูดแล้วนั่นแหละทุกคนคือหนูเปิดกองหนังแล้วใช่ไหมแล้วแบบว่าก็คือหนูไป เขาเรียกว่าอะไรนะก็คือหนูขึ้น theater ตอนตอนดึกแล้วพอตื่นมาตอนเช้าก็คือไปกองเลยไปกองเสร็จปุ๊บก็กลับดึกอีกอะทุกคนแบบพอพอแบบเพราะว่าไปกองตั้งแต่เช้าแบบเช้ามากแล้วก็แบบกลับดึกใช่ไหมทุกคนแล้วแบบพอกลับมาอะไรเงี้ยก็คือมันคือวันเสาร์ใช่ไหมทุกคนวันอาทิตย์หนูก็อยู่บ้านทำการบ้านทำสิ่งที่แบบต้องทำอะไรอย่างงี้เอ้ยไม่ใช่วันอาทิตย์หนูไม่ได้อยู่บ้านทุกคนวันอาทิตย์อะหนูอยู่หนูอยู่บ้านตอนเช้าแต่ว่าตอนบ่ายอะหนูไปดู first performance จิวารุเดย์มาใช่หนูไปดูแล้วพอหนูกลับมาใช่ปะก็คือวันจันทร์หนูก็ไปเรียนทั้งวันแล้วแบบกลับมาก็คือต้องมาซ้อม เอ็น ไฟว์ แล้วแบบว่าเหมือนตอนนั้นอะแบบคือมันเหนื่อยมากแบบคือเหมือนแบบตอนที่มาซ้อมอะคือทุกคนที่มาซ้อม เอ็น ไฟว์ ตอนนั้นรุ่นสามแบบมีแค่รุ่นสามใช่ไหมทุกคนแล้วแบบว่าเหมือนทุกคนอะได้ท่ากันไปหมดแล้วแบบเพราะว่าทุกคนอะเคยขึ้นกันหมดแล้วแต่ว่าหนูยังไม่เคยขึ้น เอ็น ไฟว์ เลยอะไรอย่างงี้ใช่ปะหนูก็เลยแบบร้องไห้ <laughs> คือหนูก็เข้าห้องไปใช่ปะแล้วแบบว่าครูนนท์ก็ทักว่าแบบเป็นอะไรดูแบบเหนื่อยๆนะอะไรอย่างงี้แล้วแบบหนูก็พูดแบบออกมาทั้งหมดว่าแบบว่าเออหนูแบบติดกองหนูมีทำละครเวทีที่โรงเรียนแล้วหนูก็มี บี ที เปลี่ยนตำแหน่งก็เลยไม่ได้ต่อท่านหนูก็ร้องไห้ทุกคนแล้วหนูก็แบบว่าร้องไห้เพราะว่าหนูกลัวว่าแบบว่าหนูจะทำแบบ stage แบบดูไม่ดีแบบ เอ็น ไฟว์ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะเวลามันน้อยมากแบบต่อท่าแบบ สิบสองเพลงอะแล้วแบบว่าให้แบบหนูได้เวลาแค่วันอังคารถึงวัน วันนี้วันอะไรอะวันนี้วันเสาร์เออหนูได้เวลาแค่วันอังคารถึงวันศุกร์ซึ่งความจริงมันไม่ถึงด้วยซ้ำเพราะว่าวันพุธอะทุกคนวันพุธหนู วันพุธหนูไปงานชีซิสเตอร์ก็คือไม่ได้แบบไม่ได้ต่ออะไรต่อจากนั้นเลยอะใช่แล้วก็ นั่นแหละทุกคนก็ผลออกมาก็ตามที่เห็นแต่ว่าคือหนูแบบก็ว่าก็ก็โอเคอยู่แหละก็ ก็โอเคนะแบบว่า แต่หนูก็ คือตอนแรกหนูก็ คิดว่ามันจะทันไหมอะไรอย่างเงี้ยวันจันทร์ใช่ไหมหนูคิดว่าแบบเออแต่ว่าพ่อครูนนท์บอกว่าถ้าสมมติว่าแบบว่าเต้นแล้วแบบว่าไม่มั่นใจอะไรอย่างงี้ไปแบบไปบอกว่าไม่ขึ้นก็ได้นะแบบไปบอกพี่หวานว่าไม่ขึ้นก็ได้อะไรอย่างงี้เต้นสิบห้าคนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็แบบว่าคือถ้าสมมติหนูทำได้ใช่ไหมทุกคนหนูก็จะแบบเก่งขึ้นเยอะอะเพราะว่าแบบก็รู้สึกว่ามันแบบท้าทายมากคือแบบ คือทั้งเนื้อเพลงใหม่แบบจังหวะใหม่แบบท่าใหม่หมดเลยแบบหลายเพลงมากมี stage วันเกิดอีก blocking แบบเยอะเต็มไปหมดอะไรอย่างงี้ใช่ปะถ้าหนูทำได้ภายในแบบว่า สามสี่ วันมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า challenge อะแบบมันพัฒนามากอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะหนูก็เลยทำนะคะแล้วมันก็ได้แบบที่เห็นแล้วแบบว่าหนูจะบอกว่ารอบแรกอะแบบเบลอร์มากทุกคนคือแบบว่ารอบแรกมันแบบแสงสีไฟอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วแบบ ตอน run through เสร็จตอนเช้าอะทุกคนคือให้เวลาแต่งหน้าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะแล้วหนูแบบแต่งแต่งหน้ายังทำผมไม่เสร็จเลยขึ้นไปคือแบบล้นมากแต่หนูว่าแบบรอบเย็นคือแบบดีขึ้นเยอะมากแต่ก็ขอโทษทุกคนในรอบบ่ายด้วยนะคะที่แบบอาจจะทำได้ไม่ดีมากเป็นรอบแรกอะไรอย่างงี้แต่ว่านี่หนูหนูคิดว่ารอบรอบบ่ายที่เอ้ยรอบรอบบ่ายที่เป็นแบบว่าก้อนแรกอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบว่ามีนู่นมีนี่แบบชนบ้างผิดท่าบ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่าแต่ว่านอกนั้นก็คิดว่าไปถูไถแต่ว่ารู้สึกว่ารอบเย็นแบบดีขึ้นเยอะมากแบบมากหนูไม่ผิดเลยอะ ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองมากนะคะ ใช่ ใช่นั่นแหละก็คือหนูภูมิใจกับตัวเองมากนะคะ ภูมิใจมากก็เลยอยากมาบอกทุกคนนะคะว่าหนูแบบภูมิใจกับตัวเอง <laughs> แล้วพี่ปันก็ทักมา reply story มาสู้ๆนะ คือตอนแรกอะทุกคนคือจะบอกว่าตอนแรกอะ คือตอนแรกอะพี่ปันทักมาแบบชวนไปขึ้น stage วันเกิดพี่ปันด้วยวันศุกร์บีทีแต่ว่า ตอนแรกอะหนูก็ตอบตกลงไปใช่ป่ะเพราะว่าหนูอ่านวันที่ผิดไปทุกคนนึกว่าสัปดาห์หน้าอะไรอย่างงี้หนูก็เลยตอบตกลงไปสรุปเอ้าไม่ใช่มันคือสัปดาห์นี้ก็ไม่ทันนะคะก็เลยไม่ได้ขึ้นพี่ปัน แบบก็แบบขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยแล้วแบบทุกคนหนูจะบอกว่าครูวันกับครูนนท์นะมาต่อท่าให้หนูวันอังคารอะตั้งแต่แบบบ่ายๆทุกคนถึงแบบสามทุ่มอ้าขอบคุณครูวันกับครูนนท์มากนะคะแล้วก็พี่นายช่วยต่อช่วยช่วยต่อ Locker Room Boy ให้แล้วก็พี่เป้ช่วยดูให้หลายเพลงมากเพราะว่าหนูกับพี่เป้อยู่ด้วยกันบ่อยนะคะ เอฟ ไฟ โบชีอะไรเงี้ยพี่เป้ก็เป็นคนนำทางเพราะว่าอยู่ด้วยกันทั้งเพลงเลยใช่ ใช่นั่นแหละทุกคนก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟัง เสียงเล็กๆ เสียใจที่ไม่ได้ไปดูรอซื้อ stage เก็บไว้แน่นอน ว้าวขอบคุณนะคะหนูรู้สึกว่าเป็น stage ที่แบบว่า stage ในในตำนานในหัวใจของหนูเข้าใจไหมมันจะเป็น stage ที่อยู่ในใจหนูตลอดไปอ่ะแบบ เป็น stage ที่แบบ <laughs> มีครบทุกความรู้สึก พี่เป้ก็เปลี่ยนตำแหน่งเหมือนกันใช่พี่เป้ก็เปลี่ยนเหมือนกันแนนก็เลยแบบ วิ่งเล่นทั้ง stage ทั้งคู่อะทุกคนเพราะพี่เป้ก็เปลี่ยนไปเต้นพี่มิวสิกนะคะ จริงเน่ดูยุ่งมาก week สอง week ที่ผ่านมาหนูยุ่งมากแบบคือหนูไม่มีเวลาโพสใน จี story เลยทุกคนแล้วแบบหนูเพิ่งสอบเลขไปเมื่อวานใช่ปะจะบอกว่าแบบว้าหนูไม่รู้พูดได้ไหมแต่ว่าหนูได้สี่เต็มสิบว้าเย้วู้หนูได้สี่เต็มสิบนะคะทุกคนเก่งปะ แล้วหนูแบบไม่ได้เข้าเรียนเลยทุกคนแบบสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ปะที่เขาแบบเรียนเพื่อสอบเรื่องนี้กันอะหนูไปเรียนแค่สองวันอะ อืมหนูไปเรียนแค่สองวันหนึ่งวันกับอีกครึ่งวันอะ <laughs> หนูว่าได้สี่ก็เก่งแหละ <laughs> ใช้แบบความรู้เก่าๆเน็ตพี่กระตุกมากเลยเอ้ย ก็ ต่างต่างชายแดน ไปแล้วทุกคน คือเอาจริงก็ไม่อะไรขนาดนั้นหรอก แต่ก็จริงจังนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมไปกดไลค์ด้วยนะคะ เออ อย่าไหล ใช่จริงทุกคน หนูแบบนั่งรถแล้วหนูเป็นอย่างเงี้ย <laughs> แบบตอนแรกอยู่อย่างงี้ใช่ปะแล้วแบบผ่านไป อันนี้คือประมาณสิบนาทีแรกที่อยู่บนรถ อันนี้แบบยี่สิบนาที อันนี้แบบสามสิบนาทีจะแบบเริ่มแบบอยู่อย่างเงี้ย <laughs> คือมันไหลอ่ะ มันไหลเองอ่ะ มันเหมือนแบบหนูเหมือนไม่ใช่คนอ่ะ หนูเป็นของเหลวอ่ะ <laughs> แบบหนูนั่งเรียนที่โรงเรียนใช่ปะแบบตอนแรกแบบอยู่อย่างนี้เลย แบบสักพักก็แบบค่อยๆแบบไหลลงเก้าอี้แบบ เหมือนเป็นงูอ่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะว่ากดไลค์คลิป TikTok หนูจะช่วยช่วยโลกนะคะ มาสร้างประวัติศาสตร์กันเถอะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บๆ บ๊ายบาย